สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ในชั่วโมงภาษาไทย คุณครูดาจะพาเด็กๆมาทบทวนเรื่องอักษรนำนะคะ อักษรนำคืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อักษรนำคือคำที่มีพยัญชนะต้น2ตัว โดยใช้สระเสียงเดียวกัน อักษรนำคือคำที่มีพยัญชนะต้น2ตัว โดยใช้สระเสียงเดียวกันนะคะ สามารถออกเสียงได้2แบบนั่นก็คือ 1 ออกเสียงได้1พยางค์และ 2 ออกเสียงได้2พยางค์นั่นเองค่ะ เรามาดูว่า อักษรนำที่ออกเสียงได้1พยางค์มีอะไรบ้าง อักษรนำที่ออกเสียงพยางค์เดียวนะคะ1พยางค์หรือพยางค์เดียวเนี่ย มันก็จะมีคำที่มีหอนำ หอนำและก็มีคำที่มีอนำ อนำเป็นยังไง หอนำเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรู้จักคำที่มีอนำยอกันก่อนเลยค่ะ คำที่มีอนำยอเนี่ยจะเป็นคำที่เด็กๆน่าจะจำได้ง่ายมากนะคะ คำที่มีอนำยอจะมีแค่4คำเท่านั้นนะลูก ในภาษาไทยนะคะ อักษรนำที่มีอนำยอจะมีแค่4คำนั่นก็คือยา อยู่ อย่าง อยาก 4คำเด็กๆท่องไว้เลยนะคะ ยา อยู่ อย่าง อยาก ถ้าเด็กๆเจอคำเหล่านี้ เด็กๆสามารถบอกได้เลยว่ามันคือคำที่เป็นอักษรนำโดยคืออักษรนำอนำยอนั่นเองนะคะ ทีนี้เรารู้จักอักษรนำที่มีอนำด้วยยอแล้ว เราไปดูอักษรนำที่มี หอนำบ้าง อักษรนำที่มีหอนำจะนำอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ จะนำหอจะนำอักษรต่ำเดี่ยว เราจะรู้ว่าอักษรนำเนี่ยนำต่ำเดี่ยวเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าอักษรต่ำเดี่ยวมีตัวอะไรบ้าง เด็กๆจำได้ไหมลูก อักษรต่ำเดี่ยวที่คุณครูพาเด็กๆท่องนั่นก็คือ มีงองู ยอผู้หญิง นอหนู ยอยักษ์ นอเนน รอเรือ วอแหวน มอม้า รอจุฬา แล้วก็ลอลิง หลักในการท่องจำนั่นก็คือ งูใหญ่ นอน อยู่ ณ ริม วัด โมลี โลกนะคะจำไว้นะลูกนะ อักษรต่ำเดี่ยว บทท่องจำของมันก็คือ งูใหญ่ นอน อยู่ ริม งูใหญ่นอนอยู่ ณ ริม วัด โมลีโลก คำเหล่านี้เด็กๆ ถ้าเด็กๆท่องได้เด็กๆจะจำได้ว่าอักษรต่ำเดี่ยวมีตัวอะไรบ้าง ทีนี้เรารู้แล้วว่าหอนำอักษรต่ำเดี่ยว มีอักษรต่ำเดี่ยวมีตัวอะไร เรามาดูตัวอย่างของคำที่มีอักษรนำ หอนำอักษรต่ำเดี่ยวกันเลยนะคะ คำที่หนึ่งคำว่าเหงา หอ งอ เอา เหงา หอ งอ เอา เหงา ต่อไปคำที่สองคำว่า ย่า ย่า หอยออาหยาหยาไม่โท ย่าคำต่อไปคำว่าหนวด หอนออัว ดอ หนวด หอนออัว ดอ หนวดคำต่อไปหมึก หอมออึกอหมึก หงาย หองออายอ หงาย หญิง หอยออิ งอ หญิง หนวด หนาว หอนออาวอ หนาว หมอ หอมออ หมอ ต่อไปสองพยางค์อยากใยหอยออากออยาก หอยออากออยาก ยอไอยไม่เอกใยนะคะ เหรียญ หอรอเอียยอ เหรียญ หอยอหอรอเอียยอ เหรียญ หลับ หอรอลออะบอ หลับ หวั่นไหว หอวออะนอหวันหวันไม่เอกหวั่น หอวอไอไหว หวั่นไหว หยวก หอยออัวกอหยวก หรูหรา หอรออูหรู หอรออาหรา หรูหรา เกาหลี กอเอาเกา หอลออีหลี จังหวะ จออะงอจัง หอวออะวะ ทีนี้เมื่อกี้คืออักษรนำที่มีหนึ่งพยางค์นะคะหนึ่งพยางค์ทุกคำจะออกเป็นหอนำหมดเลย เวลาเราสะกดจะมีหอนำหอยออาหยาหยาไม่เอกหยาหอวหอลออีหลี หอวออะนอหวันวันไม่เอกหวัน หอรอเอียยอเหรียญ หอรออะวอหลับ เนี่ยเวลาเราสะกดมันจะขึ้นต้นด้วยหอหีบเสมอ เขาเรียกว่าอักษรนำหอนำนะคะ อักษรนำที่มีหอนำเวลาเราสะกดมันจะขึ้นต้นหอหีบนะคะ ทีนี้อักษรนำที่นำสองพยางค์อักษรนำที่นำสองพยางค์นำสองพยางค์เป็นยังไง นำอักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยว อักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยว อักษรกลางมีตัวอะไรบ้าง เด็กๆจำได้ไหมลูก เด็กๆต้องจำอักษรกลางให้ได้นะคะ อักษรกลางก็จะมีกอไก่จอจานดอเด็กดอชฎา ตอเต่าตอประตักบอใบไม้ปอปลาแล้วก็ออ่าง หรือเราจะท่องกันว่าไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งนั่นเองค่ะ อักษรกลางเหล่านี้ไปนำอักษรต่ำเดี่ยว อักษรต่ำเดี่ยวก็จะเป็นงูใหญ่นอนอยู่ณริมฝั่งโมลีโลก งูใหญ่นอนอยู่ณริมฝั่งวัดโมลีโลก อันนี้เป็นบทที่เด็กๆจะท่องให้ได้ ถ้าท่องได้แล้วเด็กๆจะจำได้ว่าอักษรกลางมีอะไร อักษรต่ำเดี่ยวมีอะไรบ้าง อันนี้ก็คืออักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยว มันจะเป็นคำที่มีสองพยางค์นะคะ ต่อไปอักษรสูง นำอักษรต่ำเดี่ยว อักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยว อักษรสูงมีตัวอะไรบ้าง มีผอผึ้ง ฝอฝา ผอถุง ถอฐาน ขอไข่ ขอขวด สอเสือ สอสลา สอบฤษี หอหีบ แล้วก็ถอถุงนั่นเองค่ะ บทท่องจำของอักษรสูงก็คือผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน อันนี้เป็นบทท่องจำของอักษรสูงนะคะ เด็กๆไปจำให้ได้นะลูก อักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยว ทีนี้เรามาดูว่าหลักในการจำอักษรนำสองพยางค์เนี่ย มันจะมีลักษณะคำยังไง อักษรนำสองพยางค์มันจะมีลักษณะคำยังไง ถ้าเด็กๆจำไม่ได้ว่า ตัวพยางค์ตัวเนี้ย พยัญชนะตัวเนี้ย เป็นอักษรต่ำเป็นอักษรกลางอักษรสูง ไม่เป็นไร ให้เด็กๆสังเกตนะลูก สังเกตว่าคำที่หนึ่งเนี่ยพยางค์ตัวข้างหน้า มันจะออกเป็นเสียงอะ ตัวข้างหลังนำตัวข้างหลัง มันจะมีหอนำ ตัวข้างหน้าออกเสียงอะ ตัวข้างหลังจะมีหอนำนะคะ เราไปดูลักษณะของคำกันเลยค่ะ อักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยว เช่นคำว่า ตะลาด ตะลาด ตอเต่า ตอเต่าเป็นอักษรกลางใช่ไหมคะ ตัวตอเต่าเป็นอักษรกลาง ลอลิงเป็นอักษรต่ำเดี่ยว ไอตอเต่าเป็นอักษรกลาง ลอลิงเป็นอักษรต่ำเดี่ยว อักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยว เวลาอ่านมันจะอ่านออกเสียงสองพยางค์ พยางค์แรกจะออกเป็นเสียงสระอะ นั่นก็คือตะลาด ตะลาด ตออะตะ หอลออาดอลาด ถ้าเด็กๆแยกพยางค์ คำที่อักษรนำสองพยางค์ไม่ออกนะคะ ให้เด็กๆสะกดนะลูก คำแรกพยางค์แรกมันจะออกเป็นเสียงอะ พยางค์ที่สองมันจะมีหอนำค่ะ มาดูคำที่สอง จอจานอยู่ในอักษรกลาง มอม้าอยู่ในอักษรต่ำเดี่ยว จะหมู่ จออะจะ หอมออูกอหมู่ จออะจะ หอมออูกอหมู่ จะหมู่ คำที่สาม ปอปาอักษรกลาง รอเรือ อักษรต่ำ นะคะ ทีนี้ปะคำนี้อ่านว่าปะรอด ปะรอด อ่านว่าปออะปะ หอรออดอรอด ปออะปะ หอรออดอรอด อันนี้คือคำที่มีอักษรนำสองพยางค์ พยางค์แรกจะออกเป็นเสียงสระอะ พยางค์ที่สองจะออกเป็นเสียงหอนำนะคะ ทีนี้ อักษรสูงนำด้วยอักษรต่ำเดี่ยว อักษรสูงนำด้วยอักษรต่ำเดี่ยว ถอถุงคำนี้อ่านว่าถนน ถนน ถอถุงเป็นอักษรสูง นอหนูเป็นอักษรต่ำเดี่ยว ถนนอ่านว่าถออะถะหอนอโอนอหนน เห็นไหมคะ เหมือนกันเลย คำแรกจะออกเป็นเสียงสระอะ คำที่สองจะมีหอหีบนำ คำแรกจะออกเสียงสระอะ คำที่สองจะมีหอหีบนำ คำที่สองขยะ ขอไข่ จะเป็นอักษรสูง ยอยักษ์จะเป็นอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ เวลาอ่านออกเสียงว่า ขะ ยะ ขออะขะ หอยออะยะ ขออะขะ หอยออะยะ รวมกันเป็นขยะนั่นเองนะคะ ต่อไปคำที่สามชอชิง จะเป็นคำที่อยู่ในอักษรสูง ลอลิง จะเป็นอักษรต่ำเดี่ยว คำนี้อ่านว่า ฉลาม ฉลาม อ่านว่า ฉออะฉะ หอลออามอหลาม ฉลาม เห็นไหมคะ ลักษณะของอักษรนำที่มีสองพยางค์ พยางค์แรกมันจะออกเป็นเสียงอะ พยางค์ที่สองจะมีหอหีบนำ สรุปอีกทีนะคะ อักษรนำพยางค์เดียว จะมีหอนำอักษรต่ำเดี่ยว เช่น แหวนใหญ่หม้อ แหวนใหญ่หม้อหมาอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นอักษรนำพยางค์เดียวที่มีหอนำด้วยอักษรต่ำเดี่ยวเท่านั้นนะคะ อักษรคำอักษรนำหนึ่งพยางค์จะมีคำที่มีหอนำอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ ต่อไปอักษรนำหนึ่งพยางค์เดียวเหมือนกันที่มีอนำยอ จะมีแค่4คำนั่นก็คือ ยาอยู่อย่างอยาก ยาอยู่อย่างอยาก มีแค่4คำนะคะ คำที่มีอนำยอ มี4คำ นั่นก็คือ ยาอยู่อย่างอยาก แล้วก็อักษรนำสองพยางค์ อักษรนำสองพยางค์ก็จะมีอักษรกลาง อักษรสูง หรืออักษรกลางนำด้วยอักษรต่ำเดี่ยว ใช้สระเสียงเดียวกัน พยัญชนะตัวหน้า พยัญชนะตัวหน้า ไม่ว่าจะเป็นอักษรกลางหรืออักษรสูงเนี่ย จะออกเป็นเสียงอะ และพยัญชนะตัวหลังจะมีหอนำ ลักษณะคำแบบนี้เลยค่ะ เช่นคำว่าขยะ ฉลาม ขยะ ขออาขะ หอยออายะ ชออาชะ หอรออามอหลาม ทออาทะ หอนอโอนอหนุน แต่บางคนจะเข้าใจคำที่เป็นอักษรนำสองพยางค์ผิด เช่นคำตัวอย่างคำว่าคุณครูขออนุญาตเขียนตรงนี้เลยนะคะ ขบวน ขบวน เวลาสะกดเด็กๆดูนะลูก เวลาสะกดมันจะอ่านว่า สะกดคำอ่านเนี่ยมันจะอ่านว่า ขอ อะ ขะ บอ อัว นอ บวน ขบวน ขอ อะขะ บอ อัว นอ บวน คำนี้ไม่ใช่คำที่มีอักษรนำสองพยางค์นะคะ เพราะว่าอะไร คำแรกจะมีสระอะ ใช่ไหมคะ แล้วคำที่สอง คำนี้มีหอนำไหม ไม่มี ถ้าคำที่สองไม่มีหอนำ แสดงว่าคำนี้ไม่ใช่อักษรนำสองพยางค์นะลูกสังเกตดีๆนะคะ ถ้าเด็กๆดูผ่านๆแล้วเด็กๆไม่เข้าใจให้เด็กๆใช้การสะกดนะลูกมาดูคำที่สองคำว่า ขโมย ขโมย เดี๋ยวคุณครูขอเขียนตรงนี้นะคะ ขโมย ขโมย เวลาอ่านจะอ่านว่า ขออะขะ มอโอยอโมย คำว่าขโมยไม่ใช่อักษรนำสองพยางค์เพราะอะไร เพราะว่าแต่คำแรกมันมีสระอะนี่ คำแรกมีสระอะใช่ค่ะ แต่คำที่สองมีหอหีบนำไหมลูก ไม่มี ถ้าคำที่สองเวลาเราอ่านสะกดแล้วไม่มีหอหีบนำ คำนั้นจะไม่ใช่อักษรนำสองพยางค์นะคะ เด็กๆจำไว้นะลูก และเด็กๆไปทบทวนนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ อักษรนำพยางค์แรกจะออกเป็นเสียงอะ อักษรนำสองพยางค์ คำแรกจะออกเป็นเสียงอะ คำที่สองจะมีหอนำนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนเรื่องอักษรนำเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีกิจกรรมให้เด็กๆทำท้ายบทนะลูกนะ คุณครูจะมีเกมสนุกๆไปให้เด็กๆเล่นที่บ้านด้วยนะคะสำหรับวันนี้ในชั่วโมงภาษาไทยคุณครูดาก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ